นับว่าความวุ่นวายทางการเมืองนะคะกำลังอยู่ในช่วงที่ทุกฝ่ายกำลังวางมือเพื่อหันหน้าสู่เส้นทางเจรจาอย่างเต็มที่ ซึ่งการที่นายอภิสิทธิ์ออกมายอมรับเป็นครั้งแรกค่ะว่าตัวเขาเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา และขออาสาที่จะดับวิกฤตทางการเมือง จึงเป็นสัญญาณหนึ่งนะคะที่บอกว่าสังคมไทยกำลังกลับสู่หนทางเดินที่ถูกต้องแล้ว ติดตามอีกหนึ่งบทวิเคราะห์ทางการเมืองค่ะ มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ Daily News เรื่องกลับมาสู่ทางที่ถูก เมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองมาถึงช่วงหนึ่ง และพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่คนกลุ่มหนึ่งกระทำกำลังสร้างปัญหาใหญ่กับส่วนรวม จำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกฝ่ายต้องพยายามเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อคลี่คลาย การที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีแผนการเข้าพบประสานงานกับฝ่ายต่างๆ เพื่อขยายแนวร่วมหาคำตอบให้วิกฤตการเมืองของประเทศ โดยเริ่มพบกับปลัดกระทรวงยุติธรรม และเครือข่ายเดินหน้าการปฏิรูป และกำลังขยายไปยังองค์กรอื่น ทั้งมีความพร้อมจะพูดคุยแม้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ยังอยู่ต่างประเทศ ซึ่งหลายฝ่ายเห็นด้วย โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเห็นด้วย และยินดีจะเปิดกว้างเพื่อหาทางออกร่วมกันเป็นที่ยอมรับว่าปัญหาทางการเมืองมีที่มาที่สั่งสมต่อเนื่องยาวนาน แต่ที่เป็นวิกฤตในเวลาปัจจุบัน สาเหตุหลักมีจุดเริ่มจากการชุมนุมของคณะกรรมการประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อปฏิรูปทางการเมือง โดยมีประชาชนจากทุกกลุ่มเห็นด้วย และเข้าเป็นแนวร่วมอย่างมากมาย แม้ในกิจกรรมที่สุ่มเสี่ยงจะขัดกฎหมายเช่นขัดขวางการเลือกตั้ง ก็เข้าร่วมจนส่งผลให้การเลือกตั้งนั้นขัดรัฐธรรมนูญ จนนำไปสู่ปัญหาอื่นที่แก้ไขยากขึ้น การจะจัดการจึงต้องเริ่มจากจุดที่ทุกฝ่ายเชื่อว่ามีหนทางสู่ความสำเร็จดีที่สุด คือการเจรจากับทุกฝ่าย ด้วยเป้าหมายที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน โดยไม่ติดยึดว่าต้องปฏิรูปหรือเลือกตั้งก่อน การเดินสายประสานงานกับทุกฝ่ายของนายอภิสิทธิ์เพื่อหาคำตอบให้กับวิกฤตการเมืองจะบรรลุความสำเร็จหรือทำให้ความขัดแย้งที่กำลังขยายตัวลดลงได้หรือไม่ อาจเป็นได้เพียงการเริ่มต้น จุดประกายให้สังคมให้ความสนใจ ทั้งนี้เงื่อนไขที่จะทำให้ปัญหาคลี่คลาย ทุกฝ่ายที่อยู่ในความขัดแย้งต้องยอมรับปรับตัว ไม่นำจุดยืนของตัวเองเป็นตัวตั้ง เช่น อาจต้องพักเงื่อนไขการปฏิรูปก่อน หรือหลังการเลือกตั้งไว้ก่อน แล้วดำเนินการทุกอย่างภายใต้หลักกฎหมาย แต่ข้อเรียกร้องของกปปส.ที่มีประชาชนเป็นแนวร่วมมากมาย ก็อย่าละเลย แต่ควรนำมาหารือร่วมกัน ทำความตกลงหรือสัญญาประชาคม ที่จะดำเนินการในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องการให้ได้ ภายในกำหนดเวลาที่เหมาะสม นอกจากการที่ทุกฝ่ายต้องปรับตัวยอมรับในทิศทางเดียวกัน วางจุดยืนของตัวเองไว้ชั่วขณะ เพื่อแก้ปัญหาของส่วนรวมทั้งประเทศ ควรร่วมกันกำหนดแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสม และสื่อสารให้มีความเข้าใจที่ตรงกันถึงแนวทางนั้น เช่น การปฏิรูปทางการเมืองที่เรียกร้องอยู่ จะปฏิรูปจุดใด อย่างไร หากจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย จะปรับอย่างไร มีกำหนดเวลายาวนานขนาดไหน ทั้งควรศึกษาให้รอบคอบถึงผลที่จะเกิดภายหลังปฏิรูป จะพบกับอะไรบ้าง และระหว่างดำเนินการ หากมีบางสิ่งที่ขัดกับหลักกฎหมายปัจจุบันจะต้องทำอย่างไร ในขณะเดียวกันสำหรับผู้ไม่เห็นด้วย ก็ควรมีช่องทางหรือโอกาสการสื่อสาร เพื่อให้ได้รับรู้ว่าในท่ามกลางเสียงข้างมากนั้น ยังมีความเห็นต่างที่ต้องคำนึงถึง และหาทางให้อยู่ร่วมกันให้ได้อย่างสันติ